ผมทายสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษ
<laughs>
ลูกสุภาพสตรี
ลูกชายครับลูกชาย
เอาลูกชายเหรอครับ
ครับลูกชายครับ
เล่นกล้อง
เขาเขา
เป็นนักถ่ายภาพฮะ
เอาไม่ฮะผมใส่ให้เขาเอง
อ้าว
คือให้รู้ว่าเอออยากเป็นอะไรก็ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อครับ
ก็เลยสั่งทำให้เป็นตัวอย่างนะฮะให้ลูกค้าก็เป็นตัวอย่าง
อ๋อกล้องนี่ก็ปั้นนะฮะเนี่ย
ปั้นฮะปั้นหมดครับพวกนี้พวกนี้งานปั้นหมดเลย
อ๋อครับแล้วก็มีตัวของ
กล้องพวกนี้ก็ปั้น <laughs>
นี่เป็นคานที
ทันทีครับส่วนใหญ่จะปั้นขึ้นมาเอาไว้เป็นตัวอย่างงานนะครับ
ครับก็ทีนี้ปั้นคือคือรูปแบบที่คุณรณภพขายงานบริการอย่างเงี้ย
ครับ
เขาคิดยังไงตัวเท่าไหร่ยังไงฮะ
อ๋อผมจะคิดเป็นไซส์เป็นขนาดนะฮะผมจะวัดเฉพาะความสูง
ครับ
ความสูงของตุ๊กตาสมมติว่าสูงหกนิ้วที่ทำอยู่นะฮะสูงหกนิ้วผมก็จะคิดตัวละพันห้า
ตัวพันห้าไหนพันห้า
อ่าในนี้ก็คือตัวนี้ฮะตัวนี้หกนิ้ว
อ๋อครับ
เป็นต่อตัวนะฮะต่อตัวถ้าอย่างนี้ก็คือสามพัน
ครับ
นี่เป็นงานปั้นสดปั้นสดเลยทุกขั้นตอนเป็น handmade หมด
คือต้องต้องมองถึงในความใส่ศิลปะเข้าไปนะฮะ
ใช่ใช่
คือบางทีคือบางทีถ้าตีด้วยมูลค่านี่มันอาจจะ
อ่าแต่ว่าอ่าใช่ใช่ฮะแต่ว่ามันเหมือนกับว่าถ้าคนรับเนี่ยเขาจะเขาจะโอเคเพราะว่าเฮ้ยมันมันเราตั้งใจให้เขานะอะไรเงี้ย
เขาเรียกงานศิลปะ อืม
คือต้องไปเอาลูกไปสั่งทำมาให้นะอะไรเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่คนรับก็จะพอใจ
ฮะ
แล้วก็เป็นตัวของคนรับด้วย
และ เมื่อกี้มีโมเดลตัวพันห้าและตัวที่ใหญ่ขึ้นมา
อ่ามันจะเป็นละเป็นไซส์ก็สมมติว่าไอตัวหกนิ้วพันห้าที่ทำอยู่นะฮะ
ครับ
ปกติที่ทำอยู่ก็จะมีหกนิ้วกับแปดนิ้วที่จะเป็นหลัก
อืม
ถ้าแปดนิ้วตัวละสองพัน
ครับ
นะแปดนิ้วตัวละสองพันแล้วนอกนั้นก็จะอยู่ที่ตามที่ตามแต่ว่าลูกค้าสั่งแต่ใหญ่สุดเนี่ยผมจะทำสิบสองนิ้วของคือบีบีเก
อันนี้คือ
นะนี่คือสิบสองนิ้ว
อันนี้สองพัน
อ่าไม่ใช่ตัวนี้ตัวสี่พันสิบสองนิ้ว
อ๋อตัวละสี่พัน
สี่พันแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำอะฮะตัวตัวใหญ่ขนาดนี้เพราะว่ามันต้องดูคนด้วยบางทีมันจะไม่น่ารักแล้วพอมันใหญ่เกินไป
ครับ ครับ ครับ
มันตุ๊กตามจะไม่น่ารัก
ก่อนที่จะหมดเวลาในช่วงแรกคือตอนนั้นที่ที่ที่เห็นทำเนี่ย
ครับ
คือมีคนทำมาก่อนไหมหรือว่ามันในในต่างประเทศแล้วเขามีอย่างนี้อยู่แล้ว
เออในต่างประเทศเขาจะมีเป็นโมเดลไงครับเป็นโมเดลเหมือนที่ผมว่าที่เขาเห็นเป็นโมเดลนักฟุตบอลแต่แต่ตัวนั้นเขาจะทำเป็นโมเดลซึ่งเป็นตุ๊กตา
อ๋อ ครับ
ตุ๊กตาโมเดลที่เขาขายทั่วโลกเขาจะทำเป็นบล็อกขึ้นมาเลย
อ๋อ
เขาจะหล่อไงฮะเป็นตุ๊กตาหล่อเพราะฉะนั้นจะเป็นงานหล่อจึงขายทั่วโลกเหมือนสมมติว่าใครดังๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
นะฮะเบคแฮมอะไรเงี้ยฮะ
อย่างประธาน ประธานาธิบดีสหรัฐ
ใช่เขาจะทำเป็นล้ออย่างนั้นนะแต่ตัวนั้นจะเป็นเป็นงานงานหล่อเพราะว่าเขาจะขายจำนวนเยอะเขาจะขายขายทั้งประเทศ
บางท่าน ครับ ครับ ครับผม ฮะ ท่านผู้ชมครับนี่ก็คืองานศิลปะตุ๊กตาล้อเลียนครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อว่า เอ่อรูปแบบธุรกิจตรงนี้เนี่ยทำยากหรือง่าย แล้วก็จะมีโอกาสสำหรับท่านผู้ชมไหม และจะจะมาแข่งขันกันหรือเปล่า
อ๋อ
นะครับ
ฮะฮะ
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang ช่วงที่ 2 ครับ ท่านผู้ชมอยู่กับผมชีพธรรมคำวิเศษ และคุณรณภพกัญจนิตานนท์ผู้ผลิตตุ๊กตาล้อเลียนนะครับ อย่างที่เห็นทั้งหมดแล้วนะท่านผู้ชมดูแล้วคงจะก็คงจะอมยิ้มนะฮะแต่ว่านี่เป็นธุรกิจที่เกิดจาก ตัว งานอดิเรก
ครับ
แล้วก็มาเป็นตัวธุรกิจเลยนะครับ เมื่อกี้พูดถึงว่ามีคนสั่งเข้ามา เอ่อเป็นงานปั้นต่างๆแล้วนะฮะ
ครับ
ใช้เวลาทำกี่วันครับ
อ่าตุ๊กตาผมเนี่ย คือถ้าสมมุติว่าเข้ามาเป็นเซตนะฮะ
ครับ
คือตุ๊กตาเนี่ยถ้ามันมาเป็นเซตสมมุติว่ามา มาสัก สิบยี่สิบตัวเนี่ย คือถ้าถ้ามันเซตได้เนี่ยตุ๊กตาจะปั้นแยกสมมันจะปั้นแยกสมมติว่าปั้นปั้นตัวก่อน ปั้นตัวไปยี่สิบตัวเลย
ครับ
แล้วเราก็เอาไปตากเพราะตุ๊กตาพวกเนี้ยมันจะมันจะต้องรอตากให้แห้งก่อนที่จะไปทำขั้นตอนอื่นได้เงี้ย
อืม
คือถ้าเข้ามาเป็นเซตใหญ่ๆเราจะทำได้เร็ว
ครับ
ได้ได้เยอะแต่ถ้ามากระจัดกระจายเนี่ยเราจะทำได้น้อย
ฮะ ครับ
นะ
และการการการรูปแบบคือยังไงสมมุติว่าผมเข้าไปในเว็บไซต์
ครับ
ซาไกปุ๊บเนี่ย
ครับ
อ่าเอาผมเป็นตัวอย่างแล้วผมจะ
ฮะ อ่าก็คือก็คือ สมมติว่า อยากปั้นไข่ใช่ไหมฮะก็ส่งรูปเข้ามา
อ่าสมมุติอ่าเพื่อนอ่ะเพื่อนคนหนึ่ง
อ่าอ่าอ่าเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหมฮะก็ส่งรูปหน้าเข้ามาเลย
ครับ
ส่งรูปหน้าเข้ามาแล้วแล้วเราแล้วเราก็เขียนรายละเอียดว่าอยากจะให้เขาเป็นอะไรหรือว่าเราไปเราไปเห็นเสื้อผ้าเสื้อผ้าแปลกๆหรือเสื้อผ้าที่เราชอบอย่างสมมติว่าชุดกิโมโนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
หรือว่า ชุดเกาหลีอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะให้เขาใส่ชุดอย่างนี้
อืม
พี่ก็ส่งรูปนั้นมาให้ผมเลย
ครับ
ส่งส่งรูปมาเลยแล้วผมก็จะปั้นตามนี้
อ้าวทีนี้ คือแล้วมัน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 จะไปถึงจุดจบตรงไหนบางทีมันก็ส่งกันไปส่งกันมาอย่างนี้ไม่เอานะยังไม่พอแล้วสีไม่พอ
อ๋ออ๋อ อ๋อไม่ไม่ฮะก็คือเราจะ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 ขอลูกค้า
ครับ
ว่าในในระดับหนึ่งนะฮะเราจะขอลูกค้าเหมือนเป็นประมาณว่าต้องคุยกันก่อนว่างานเราเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ว่างานโมเดลเหมือนเป๊ะมันไม่ใช่
ครับ
แต่เป็นเป็นเป็นงานที่ว่าเออลูกค้าดูแล้วรู้ว่าเป็นใครดูออกดูอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ฮะ
แล้วก็มันเป็นงานปั้นสดเราเราจะอธิบายเขาก่อน
ครับ
ว่ามันเป็นงานปั้นสดงานที่ทำต้องทำกับมืออะไรเงี้ยฮะซึ่งซึ่งเขาคุณจะเอาละเอียดยิบเหมือนกับเขียนลายผ้าอะไรอย่างนั้นมันมันก็มันก็ไม่ได้
ครับคือ
มันต้องเข้าใจในในระดับนึง
ที่ผมถามคุณรณภพตรงนี้คือว่าผมมีเคยมีประสบการณ์ในการ รับจ้างทำเว็บไซต์เหมือนกัน
อ่าครับ
เวลาเขามานั่งนั่งคุยนะ
นะ
คนนี้ก็เอาอย่างหนึ่งคนนี้ก็เอาอย่างหนึ่งแล้วบางคนก็บอกว่าผมต้องการ
อ่า
สีน้ำทะเล
อ๋อ
เหมือนตอนพระอาทิตย์ขึ้นโอ้โห
อ๋อฮะ แต่ว่าไอไอไออย่างนั้นมันจะเป็นเหมือนกับว่างานที่ ที่ทำร่วมกันไงแต่แต่ไออย่างเนี้ยส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะเหมือนผมเนี่ยจะทำให้เพื่อน
ครับ มอบให้เลย
อ่า
ครับ
ก็เจาะจงไปเลยว่าไอ้เพื่อนคนนี้ทำให้เพื่อนคนเนี้ย
ครับ
ไอ้เพื่อนเพื่อนคนนี้เขานิสัยเป็นยังไงเราจะล้อเขายังไงอะไรเงี้ยลักษณะอย่างนั้นฮะ
อืมฮะ ก็ต้องคือให้ดูตลกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ก็จะ ส่วนใหญ่มันจะสรุปกับกับคนคนเดียวฮะสรุปกับคนคนเดียวอย่างเงี้ย
ฮะ ครับอย่าง มีใครอ่ะอย่างโอบามาอย่างเงี้ย
ครับ
โอบามานี้อันนี้ปั้นปั้นเป็นตัวอย่าง
อ่าเป็นตัวตัวอย่างครับตัวอย่าง
อ่ะอย่างนี้มีแรงบันดาลใจไงฮะ
ก็ ช่วงนั้นที่เขาเลือกตั้งอ่ะคือเขาจะเป็นคนที่อะไรที่ที่ดังมากอะไรเงี้ยแล้วเป็นคนผิวดำคนแรกอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยเออเออเขาเขาท่าดีนะคนเขารู้จักเยอะอะไรเงี้ย
อืม
ช่วงเขาดังอะฮะใครเห็นก็ต้องรู้จักผมก็เลยปั้นขึ้นมาเลย
แล้วมีคนซื้อไหม
มีคนขอซื้อฮะแต่ว่าผมผมไม่ได้ขายเพราะว่าผมทำตัวอย่างแต่ว่าผมจะแนะนำให้เขาสั่งผมจะปั้นใหม่ให้เขา
นะครับ
จะเป็นลักษณะอย่างนั้น
อ๋อ
คือผมจะไม่เอาตัวที่ผมตั้งโชว์นี้ไปขาย
ครับ
ฮะส่วนใหญ่
อย่างอย่างที่ทำมาทั้งหมดประมาณสองพันสองนี่แปดปีแล้วสิ
อ่า
สองพันสองตอนนี้สองพันสิบ
แต่จริงๆผมทำตั้งแต่ตั้งแต่ สี่สิบ ฮะก่อนหน้าปี สองพันสอง อีกแต่เข้าเว็บนะฮะปี สองพันสอง
ครับ ก็ปั้นมาทั้งหมด
ก็ละเป็นพันตัวแล้ว
เป็นพันตัวก็เป็นเป็นพันตัวก็เป็นพันคน
<laughs> ฮะ
นะฮะ
ประมาณนะ
มีมีตั้งแต่ไหนบ้างมี
มีทุก
แต่งงาน
มีงานแต่งงานงานรับปริญญา
ครับ ครับ
งานขึ้นวันขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยฮะงานวันเกิด
ตรุษจีนสงกรานต์
อ่ะมีหมดนะฮะยิ่งพอมาช่วงหลังๆนี่มา
คือ
เอ่อเกษียณ
อ๋อ
<laughs> มานะ เกษียณอายุราชการอะไรเงี้ย
ครับ
มาทีนี้ จะมาช่วงเนี้ยจะมาจากบริษัทใหญ่ๆซึ่งเขาจะทำเป็นเซตเลย
ครับ
ซึ่งเวลาผู้บริหารเขาเกษียณเนี้ยเขาจะมาเป็นเซตเลยสิบตัวยี่สิบตัวอะไรเงี้ยจะมา
อ๋อ ครับ
นี่จะจะเริ่มมาตัวนี้มา
ครับ
มาตัวนี้
แสดงว่า
เริ่มขึ้นมา
เอ่อที่คุณรณภพทำนี่คือจะเน้นเป็นศิลปะไม่ได้เหมือนกับยังไม่ได้เน้นเป็นงานแบบโมเดลเชิงอุตสาหกรรมที่ขายแบบ
อ๋อไม่ไม่ฮะเพราะว่าจุดขายจุดขายของผมคือเป็นงานปั้นสด
แบบแมสครับ
นะเป็นงานปั้นเลยเป็นงานทำมือหมดทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเป็นงานทำมือซึ่งถ้าซึ่งซึ่งถ้าคุณได้เป็น มีชิ้นเดียวนะ มีชิ้นเดียวเลยแต่ว่าในชิ้นเดียวเนี่ยสมมุติว่าปีหน้าจะให้วันเกิดคนนี้แหละอีกก็เอาตุ๊กตาตัวนี้อีกแต่ไปอีกแนวหนึ่ง
อืม
สมมติว่าปีนี้เขาเป็น มนุษย์ค้างคาวปีหน้าอาจจะเป็นซูเปอร์แมนอะไรทำเป็นคอลเลกชันได้
อ๋อ
นะฮะจะเป็นคอลเลกชันก็ได้
ก็เป็นจินตนาการของเรา
อ่าแล้วแต่ให้ลูกค้าคิดนะฮะ
ครับ
คืออาจจะให้ซ้ำๆๆๆกันก็ได้อะไรเงี้ย
ฮะ
ใช่ครับ
ส่งออกไปบ้างหรือยังเอ่ย
มีฮะมีก็มีมั่งแต่ว่าในในการส่งออกของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนกับว่า คนที่เขาไปเรียนต่างประเทศ
ครับ
แล้วเขาทำให้เพื่อนที่เป็นฝรั่ง
อืม
หรือว่าคนคนที่ทำธุรกิจอยู่ในประเทศไทย สั่งทำไปให้ให้ ให้เมืองให้ให้ให้เพื่อนที่เมืองนอกอะไรประมาณอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าผมทำเว็บภาษาไทยยังไม่ได้ทำเว็บภาษาอังกฤษ
อ๋อ ครับคนเข้าเว็บเยอะไหม
เลย ของผมเยอะฮะ
อืม
เยอะมาก เพราะว่าผมผมปิดเว็บไปหลายครั้งแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมไปผมผมทำในลักษณะของการเมื่อปีสองพันสองนะฮะ
ครับ
ผมไปฝากเว็บเขาไง
อืม
ทีนี้พออยู่มาวันดีคืนดีเขาปิด ช่วงหลังก็เลยต้องมาทำของตัวเอง
คือถ้าอย่างอย่างที่ไปทำหน้าร้านหน้าร้านที่ตลาดกับที่ทำเว็บเนี่ย
ครับ ครับ
อันสัดส่วนไหนมาเยอะกว่ากัน
เว็บมาเยอะกว่ามากเลยคือคือหน้าร้านเนี่ยฮะหน้าร้าน
เอาไว้ทำงาน
เอาไว้ทำงานกับเอาเอาไว้ให้ให้ไม่ใช่เอาไว้ทำงานหรอกจริงๆแล้วคือเอาไว้ให้ลูกค้ามั่นใจเรามากกว่าว่าเราอยู่ร้านตรงนี้นะ
ครับ ครับ
ถ้าเขาสั่งของเรามาแล้วเนี่ยเขาตามของได้นะเราถ้าเราไม่ส่งให้เขาหรือว่าเราเราล็อกเงินเข้ามาแล้วเราค่อยทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่แต่แต่ถ้า
สร้างความมั่นใจมากกว่า
แต่พูดแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าจริงๆแล้วไม่ต้องมีร้านก็ได้
ไม่ต้องมีร้านก็ได้ครับ
อืมครับท่านผู้ชมฮะ
ต้องมีร้านก็ได้
เห็นไหมครับว่าอินเทอร์เน็ตนี่มีบทบาทสำหรับ
<laughs>
KonThaiKhemKheang รุ่นใหม่ขนาดไหนนะฮะ
ไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้
เพราะฉะนั้น ถ้านั้นเพราะฉะนั้นขาดไม่ได้เลย
ครับ
นะครับแล้ว เอ่อ แบบต่างๆก็ถูกดีไซน์เองทั้งหมด
อ่าดีไซน์เอง
แล้วมีทีมเยอะไหมครับ
อืมจะจะไม่เยอะหรอกครับเพราะว่าไองานปั้นเนี่ย เวลาสร้างคนสร้างยากมันจะมีปัญหาตรงที่เราสร้างคน สร้างคนหมายถึงว่าเราต้องมานั่งสอนเขาให้เขาให้เขาทำเนี้ย ทีนี้บางคนเนี่ยเวลาเขาเขาทำแล้วเนี่ย สมสมมติว่าเขาทำแล้วเนี่ยพอเขาทำเป็นเขาก็อาจจะไปทำของเขาเองเออ
โอ้แน่นอนแน่นอน
ส่วนใหญ่จะเป็นอาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้นซึ่งซึ่งซึ่งก็ซึ่งงานอย่างนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันหรอกนะฮะเพราะว่า
ครับ
มันอยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนฮะแล้วแต่ว่าลูกค้าเขาเขาจะ
อ๋อ
เขาจะชอบสไตล์ยังไง
ครับ
เพราะบางคนเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นสไตล์อย่างของผมเขาจะกลายเป็นทำหน้าเป็นล้อล้อเป็นตุ๊กตาเป็นเป็นการ์ตูนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่มันจะมีให้ให้ลูกค้าเลือกได้เยอะ
ครับ ครับ เรียนถามนิดนึงคือในโลกของธุรกิจเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่ามันก็ต้องมีคู่แข่งใช่ไหมครับ
อ่ามีฮะเยอะ
เยอะ
ครับ
แล้วเยอะขนาดไหนโทษฮะในในธุรกิจนี้
ก็ลอง
คือผมไม่ไม่ได้อยู่ในธุรกิจนี้นะ
ลอง เออเออ ลองไป search คำว่าตุ๊กตาล้อเลียน
ครับ
<laughs> แล้วจะเห็นเลยว่า เยอะมากมากเยอะมาก
อ๋อ
ไป search คำว่าตุ๊กตาล้อเลียนนะ
ตุ๊กตาล้อเลียน
ฮะ
ครับ
หรือว่างาน ปั้นล้อเลียนอะไรก็แล้วแต่ฮะไปลองไป search ดูจะมีเยอะมากทีนี้ลูกค้าก็ต้องไปเลือกว่าลูกค้าชอบสไตล์แบบไหน
ครับ ครับ
ลูกค้าอาจจะไม่ได้ชอบสไตล์เหมือนผมก็ได้อาจจะไปชอบแบบเฮ้ยเป็นเป็นการ์ตูนนะเป็นหน้าตาเป็นการ์ตูนอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
มันมีหลายแนวฮะ
ครับ
ลูกค้าต้องไปดูเอง
แล้วตอนตอนที่คุณรณภพทำซาไกสองพันสองเนี่ย
ครับ
มีมีทำเยอะไหม
ตอนนั้นยังไม่ยังไม่เยอะเลยผมเมื่อก่อนเนี่ยผมลงเว็บเนี่ยของผมจะขึ้นอันแรกเลย
ครับ
คือหัวข้อแรกเพราะมันไม่มีคนอื่น
search search Google มาก็เจอเลย
search search ผมตุ๊กตาล้อเลียนก็เจอผมอยู่ข้างบนเลยอันแรกเลย
ครับแล้วเดี๋ยวนี้
แต่พอเดี๋ยวนี้มันจะเริ่มไล่แล้ว
ครับ
พอผมไม่ได้ปรับ นานๆเข้าเนี่ยจะไล่บางทีก็หลุดไปอยู่หน้าสอง
อ๋อ
ซึ่งพอหลังๆเนี่ยผมจะผมจะไม่ให้ผมจะพยายามแนะนำให้ลูกค้า search ซาไกสองพันสอง ผมจะไม่ให้เขา search คำว่าตุ๊กตาล้อเลียน
อ๋อ
คือถ้า search ซาไกสองพันสองว่าวิ่งเข้าที่ผมเลย
เจอแน่นอน เพราะนั่นแสดงว่าทุกวันนี้คุณคุณรณคุณรณภพไม่สามารถที่จะ คือต้องดูการตลาดด้วยตัวเองด้วยใช่ไหมคือดูดูการตลาดผ่านผ่านเน็ต
อ๋อไม่ครับแฟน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 จะเป็นคนดูฮะ ถ้าอยู่ในเน็ตแฟนดูผมไม่ได้ปั้นอย่างเดียวเลย
อ๋อ วันๆนี้ตื่นเช้ามาก็ปั้นแล้วฮะ
ปั้นอย่างเดียวฮะ ปั้นอย่างเดียวแต่มันดีตรงที่แบบว่าเราไม่ต้องไป ออกไปโอ้โห ไปรถตรงรถติดอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะไปแข่งแย่งอะไรกับใครเขาเราก็อยู่บ้านทำงานของเราได้
แสดงว่าแสดงว่าถึงแม้จะมีคู่แข่งบนอินเทอร์เน็ตเยอะเนี่ยแต่ว่า ออเดอร์อะไรต่างๆเราก็มีมีพอ
อ๋อของผมอาเยอะฮะพอฮะเพราะว่า มันอยู่ที่สไตล์ฮะแล้วแต่ลูกค้าลูกค้าต้องไปเลือกดูเอง
สักร้อยรายได้ไหมในประเทศไทย ที่ทำตุ๊กตาล้อเลียน
ผมว่าน่าจะเยอะกว่า
เยอะกว่าเหรอครับ
น่าจะเยอะกว่า
เพราะว่าถ้าคิดดูว่าเด็กที่จบศิลปากรมาก็ดี
ฮะ
หรือว่าโรงเรียนที่เป็น
ฮะ
ทางช่างศิลป์แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มีทั่วประเทศน่าเขาน่าจะหันมาทำกันเยอะ
คือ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 ทำได้อะฮะทำได้ก็คือคือมันมันไม่ใช่อะไรที่ที่ยากอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมันวัสดุอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยนะฮะ
ครับ
มันง่ายไง อย่างงานดินงานปั้นอย่างเงี้ยคุณสมบัติในตัวมันก็คือโอเคอยู่แล้ว นะฮะ
นี่ก็แข็งนะฮะเนี่ย
แข็งฮะมันเก็บไว้ได้ตลอดเลยมันอยู่ได้เป็นสิบยี่สิบปีอยู่ได้ตลอดเพียงแต่ว่าระวังเรื่องสีอย่างเดียวเรื่องสีถ้าเกิดว่าเราไปวางตากแดดอะไรเงี้ยแดดสีมันจะซีด
อืม ครับ
แต่ถ้าตัววัสดุนี้อยู่ได้ตลอดฮะ คือเจ้าของงานเขาเห็นเนี่ยเขาจะนึกถึงคนให้
ครับ
เพราะมันเป็นรูปเขาไงอยู่ได้เป็นสิบยี่สิบปีบางทีมันอยู่จนแก่เนี่ยบางตุ๊กตาผมบางตัวนี่อยู่ตั้งแต่แรกเริ่มทำหัดเลยนะ
ตัวไหนฮะ
อ๋อ ในนี้ไม่มีฮะ
นี่รุ่นใหม่ทั้งนั้น
ฮะนี่พวกนี้จะเป็นรุ่นใหม่
อันนี้เป็นของ
แต่ถ้าที่ร้านน่ะจะมี
จอร์จบุช
จอร์จบุช
พ่อ
<laughs> ตัวลูกลูก ฮะ
แต่เงี้ยถ้าทำไม่ทำทำเป็นส่งออกไม่ได้เหรอฮะ
โอ้ผมผมผมจะไม่ทำฮะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นลิขสิทธิ์อะไรเป็นยังไงผมจะไม่ทำนอกจากว่าลูกค้ามาสั่งเฉพาะลูกค้าอยากได้เนี่ยลูกค้าสั่งผมจะทำให้
ครับ
นะลูกค้าสั่ง
เป็นเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ฮะ ฮะถ้าลูกค้าไป
ครับ